ครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมครับแล้วก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อ่าเจริญพร
นะ กับผมนะครับพันโทหิรัญทรัพย์ผลมาศนะครับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส เอ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับหลักสูตรหลักประจำรุ่นหนึ่งทับหกหนึ่งเป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ครับวันนี้ นะได้ รับเกียรติเป็น พิธีกรภาคสนามซึ่งวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ นะมา ร่วมกราบนมัสการแล้วก็มาร่วมชมในกิจกรรมกิจกรรมต่างๆในวัดเขาศาลาแห่งนี้ซึ่งวันนี้ผมอยู่กับ พระอาจารย์นะครับกีรพงศ์นะครับ นะเขมะวังโสนะครับท่านผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเขาศาลาอตุลฐานะจโรโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิยานโสพลหรือว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยื้อนนะครับขันติพโลในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าหน้าจังหวัดและเป็นเจ้าวาดด้วยครับ
เจริญพร
ครับ
ก็วัดเขาศาลาของเราก็เป็นวัดป่าอยู่อยู่ในป่าใหญ่ ป่าใหญ่มาก
ครับ
หมื่นหมื่นกว่าไร่หมื่นหมื่นแปดร้อยหกสิบห้าไร่ แล้วก็รวมพื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าให้ช่วยดูแลอีก สองพันสี่ร้อย กว่าไร่
ครับ
ก็ถือว่าเป็นวัดที่ มีพื้นที่ใหญ่กว้างขวางแล้วก็ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้ไปบอกบุญ กับศรัทธาญาติโยมเนี่ย ให้ร่วมกันสร้างกำแพง
ครับผม
เป็นกำแพงล้อมป่า มีความยาวมากกว่า ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรกำแพงเนี่ยมันไม่ใช่เงินของพระเดชพระคุณนะเป็นเงินของประชาชนที่ มีความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของชาติบ้านเมืองเรา
ครับก็คือป่าใช่ไหมครับ
ป่า
อาจารย์อ๋อป่า
และก็สัตว์ป่าเนี่ยอย่างเรามายืนถ่ายทำกันอยู่ตรงเนี้ยเราจะเห็นนะสัตว์ป่าวิ่งอยู่ไม่ว่าจะเป็นหมูป่าอีเก้ง นะนกยูงเนี่ย
อ่าครับ
อ่าไม่ใช่นกยูงเลี้ยงนะนกยูงในป่าเนี่ยนกอีกาเยอะแยะเลย
ครับผม
นะเนี่ยความสมบูรณ์ของธรรมชาติก็มีสัตว์ป่าให้เห็น
ครับ
อย่างเงี้ยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของวัดก็ยังมีมีให้ชมก็คือธรรมชาติ
ครับผม
ว่าธรรมชาติของพื้นป่าแห่งนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนแล้วก็กิจกรรมภายในวัดพระสงฆ์ทำยังไง
ครับ
พระสงฆ์ก็ประพฤติปฏิบัติตามระเบียบข้อวัดปฏิบัติ ของพระสงฆ์ไทยทั่วๆไป
ครับผม
ก็เคร่งตามพระธรรมวินัยทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีผิดเพี้ยน
ครับผม
และวันนี้ถือว่าเป็นวันดีนะเป็นวันที่หมู่สงฆ์ในวัด
โอ
แห่งนี้ต้องมารวมทำสังฆกรรมอุโบสถ
้ ครับ
เนี่ยเนี่ยถือว่าเป็นบุญ
เป็นวันพระใช่ไหมครับอาจารย์
เป็นวันพระ
เป็นพระ
สิบห้าค่ำ
โอ้วันพระใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชมครับ
อ่าเห็นไหมก็ก็จะได้เห็นว่าอ่า
นะ ครับผม
อ่ากิจวัตรของพระ อ่าความสำคัญที่พระสงฆ์ท่านให้ความสำคัญกับพระธรรมวินัยนอกเหนือจากดูแลรักษาป่าเนี่ยท่านก็เข้มข้นเหมือนกัน
อืมครับ
อืมนี่นี่มาเนี่ยโชคดีมากเลยเนี่ย
ครับผม
เอางั้นท่านผู้พันจะ ขึ้นไปชมเลยไหม
เดี๋ยววันนั้นครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับได้ เข้าไปรู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นอะไรนะครับพญานาคใช่ไหมอาจารย์
อันนี้ อันนี้เป็นเป็นอุโมงค์พญานาค
อ่าครับ
ถือว่าเป็นอุโมงค์พญานาคที่มีความใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อ่าแล้วก็
อ๋อ
มีความยาว ที่สุดของประเทศก็ว่าได้
ของโลกใช่ไหมอาจารย์
มี น่าจะของโลกด้วยนะมั้ง
ของโลกเลยนะเพราะว่าคงมีที่นี่ที่เดียวครับ
เป็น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 อุโมงค์เป็นอุโมงค์พญานาคที่ใหญ่เพราะว่าที่อื่นเขาจะเป็นแต่บันไดพญานาค
โอ้ใช่
เออเป็นสองข้างเป็นรูปพญานาคขึ้นไปแต่ของเรานี่ เป็นอุโมงค์เลยสามารถเดินเข้าปากพญานาคนี่ไปทะลุ
อุโมงค์
หางเลย
วันเกิดของหลวงพ่อที่ผ่านมานะครับใช้ตรงนี้แหละเป็นที่
อ่าทำใช่บิณฑบาตของหมู่พระสงฆ์
บิณฑบาต พอดีตอนนั้นผมก็มาบวชอยู่นี่ด้วยครับ
โอ
ผมผม้เพิ่งสึกครับอาจารย์เพิ่งสึกอยู่กับพระอาจารย์ครับผม
ใช่ใช่ เออก็ก็ก็ได้ยินข่าวอยู่นะ
เราได้ยินข่าวอยู่ครับ
เออ
แล้วมีช้างคู่ใช่ไหมพระอาจารย์
ใช่ใช่อันนี้จงรักกับภักดี
โอ
อ่าตั้งชื่อให้นะจงรักกับภักดี
้ โอจงรักภักดีแสดงว่าจงรักในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ใช่ จงรักในพระธรรมวินัย
พระธรรมวินัย
ใช่จงรักแห่งความเป็นพระ
ความเป็นพระ
ใช่
โอ้
นี่แหละคือหัวใจสำคัญของชื่อ
โอ้ครับผม
เออ
และส่วนหนึ่งก็คือ
บางบางคนไปตีความหมายผิดเพี้ยนไง
ครับครับครับผมครับผมนะ
เนี่ย
วันนี้ผมต้องถอดรองเท้านะอาจารย์เนาะ
เราเรา เออคือไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้
เอาละครับ
อ่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อ
โอ้ครับผมผมอนุญาตถอดดีกว่าครับ
อ่า เนี่ยเราก็เดินขึ้นไป
ครับ
เดินขึ้นไป้
โอ ตรงนี้สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับ
อ่า
นี่เป็นอากาศที่เข้ามาทำไมเย็นจังอาจารย์
อากาศไม่ เอามันก็ก็ความร่มเย็นมาวัดต้องได้ความร่มเย็น
โอ้
เออมาวัดแล้วมีความร่มเย็น
นี่ทุกท่านครับ ดูครับบรรยากาศเดี๋ยวพาท่านชมนี้ประมาณเกือบสองร้อยกว่าเมตรใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าประมาณสองร้อยยี่สิบห้าเมตร
ครับเดี๋ยวไปเจอไปเจอข้างบนเลยครับเชิญครับผมไป เอ้าพระอาจารย์ครับนี่คืออะไรครับที่อยู่ในท้องพญานาคคืออะไรครับ
อันนี้เป็น จิตจิตจิตรกรรมผาผนัง
โอ้ก็คือประวัติ
อ่าอันนี้คือทำเกี่ยวกับ อ่าเรื่องของพุทธประวัติ
พุทธประวัติ
อ่าอันนี้จะเป็นภาพของ พระนางพิมพายโสธราท่านมีสุบินนิมิตว่ามีช้างเผือก อ่าถวายดอกบัว
โอ
อ่า
้
ก็อันนี้ก็คือพรหมราธนา
ครับ
อ่าเนี่ยก็คือเกี่ยวเนื่องกับพุทธประวัติอันนี้เป็นอ่าฝีมือของพระสงฆ์ในวัด
พระสงฆ์ในวัด
ใช่
นำโดยหลวงพ่อเย็นเรา
เป็นคนเขียน
เขียนเลยโอ้โห
เขียนภาพนี้ขึ้นมา
คิดดูทุกท่านครับ ท้องพญานาคไม่ใช่แต่ว่ามีแล้วก็มีมีประวัติพุทธประวัติขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราด้วยครับ
อากาศอากาศนี่เย็นสบาย
เย็นสบาย
แล้วก็ไม่ไม่ได้อับอย่างที่คิดนะ
นะ ครับผม
เดินมานี่ชุ่มฉ่ำเย็นใจ
ครับ
สบายจิตสบายใจสบายกายด้วย
โอ้ ครับใช่ใช่อาจารย์นะฮะเดี๋ยวไปเลยอาจารย์ ครับอาจารย์ครับขณะนี้เราเดินมาเกือบจะ ออกทางหางของปู่พญานาคแล้ว
ใช่ ใช่
รู้สึกว่า
มีอาการ
ก็ ทั้งไม่เหนื่อยทั้งเหนื่อยโดยการคือเราเพราะเราเดินด้วยจิตพุทโธด้วยครับ
ก็ ศรัทธา
ครับผมศรัทธา
ศรัทธาแห่งความว่างของความชั่ว
ครับ
ถ้าว่างในการทำชั่ว มันก็ทำให้อะไรมันก็ มีพลัง
อ๋อ
แต่ถ้า เราศรัทธา ในความชั่วแต่ไม่ปล่อยวาง
อ่า
ทำอะไรก็เหนื่อยหมด
อ๋อ
อ่าเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นหนทางแห่งการค้นหาจิตโดยที่แท้จริง
โอ้โห วันนี้เราศรัทธามาทำความดีครับอาจารย์
ใช่
นะที่วัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรแห่งนี้ นะครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยื้อนคันติพโลนั้นได้เป็นเจ้าวาดด้วยแล้วก็
เจริญพร
วันนี้นี่อะไรครับอาจารย์
อันนี้คืออริยเจดีย์
อ๋อไปดูที่ว่า
ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็เป็นอธิธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาทิเช่นพระเดชพระคุณพระราชวุฒาจารย์หลวงปู่ดูลอตุโล
อ๋อ
พระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธิมงคล
ครับ
หรือหลวงตามหาบัว
อ๋อ
แม้แต่ครูบาอาจารย์ สาย ปฏิบัติ กรรมฐานลูกศิษย์หลวงปู่มั่นอีก
อ๋อ
หลายรูป
ก็คือ
ก็อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ณอริยเจดีย์แห่งนี้เพื่อให้สาธุชนผู้ที่มีศรัทธา
ครับ
ใน องค์พ่อแม่ครูอาจารย์ทั้งหลายเหล่านี้ที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยได้มาสักการะ
โอ้โห
ไม่ต้องไป ถึงวัดท่านก็
ใช่ครับ
สามารถที่มาสักการะที่นี่ได้
ท่านครับ ทางส่วนที่ผู้โชคดีครับที่อยู่ทางบ้านซึ่งขณะนี้เราโชคดีมากนะครับที่เราได้มีโอกาสมา เที่ยวชมกับสักการะที่วัดเขาศาลาแห่งนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นนะครับพระอริยะเจดีย์นะซึ่งสร้างมาเมื่อปีไหนครับพระยาน
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เห็นบอกว่าก่อนที่จะสร้างพระอริยะเจดีย์นะครับนะแห่งนี้เนี่ยได้ทราบข่าวว่ามีปรากฏการณ์อะไรกันก็เลยชื่อว่าพระอริยะ
อริยเจดีย์
เจดีย์ครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปกราบนะสักการะและได้ทราบข่าวว่าตรงนี้ก่อนที่จะสร้างมีปรากฏการณ์แสงสว่าง ไปทั่วทั้งเขาคนที่อยู่ทางอำเภอบัวเชษใช่ไหมครับตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้ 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 ก็ได้ยินโยมที่เขาเห็นกับตาเขาเล่าให้ฟัง
อ่าครับ
แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ก็หลายท่านหลายคน
ครับผม
ที่ล้มหายตายจากไปเพราะ ธรรมชาติ
ใช่ครับ
ก็หลาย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 ท่านหลายคน
เห็นบอกว่า
ที่เขาเห็นว่ามันมีแสงสว่างทั่วทั้งภูเขา
ทั่วทั้งภูเขาเลยเขาว่าว่าคืนนั้นว่าหลวงพ่อมีงานอะไรหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ไม่มีเลย
ใช่ ใช่ ใช่
ก็คงจะเป็นด้วยนะบุญญาธิการบารมีนะ
ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าแสงแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ
อ๋อ ใช่ครับ
เอ่อเพราะว่าในครั้งพุทธประวัติเนี่ยไอ้ครั้งพุทธกาลเนี่ย ท่านก็ได้กล่าวถึงแสงแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพอยู่แล้ว
อ๋อ
แม้แต่ครั้งสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ท่านก็กล่าวถึงแสงพวกนี้
อ๋อ
แม้แต่ในยุค ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่พระองค์ท่านก็ เคยเห็นแสงปรากฏ แบบนี้
อืมครับ
ที่องค์ปฐมเจดีย์จนพระองค์ท่านมีศรัทธา ได้ไปบูรณะองค์พระปฐมเจดีย์
นี่ครับท่านผู้ชมครับที่ทางพระอาจารย์ตีท่านได้เมตตาได้ปรารภเมื่อสักครู่เนี่ยคือนะ รูปภาพนะครับของนะพระริยะ
ก็ ก็จะมีหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น
ครับ
องค์หลวงตาบัวหลวงปู่ดูล
อ๋อครับ
ที่เป็นบรม ครูเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของ
หลวงพ่อเยื้อน
หลวงพ่อเยื้อนและก็หมู่พระสายปฏิบัติทั้งหมด
ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับนะครับอาจารย์
แต่ว่าขั้นตอนแรกมาถึงก็ต้องกราบก่อนนะ
นะครับครับ
เออกราบเนี่ย เป็นพระพุทธรูปหินแกะสลัก
ครับ
มีความสวยสดงดงามเฉพาะ
ครับท่านผู้ชมครับซึ่งขณะนี้ผมพาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านมาอยู่ที่บริเวณจุดชมวิวของวัดเขาศาลาใช่ไหมอาจารย์หรือว่าที่เรียกอีกหนึ่งในป่าเลยนะครับอาจารย์
ใช่ เป็นป่าพุทธอุทยาน
ป่า
ของวัด
พุทธอุทยาน
ใช่เป็นพุทธเป็นพุทธอุทยานแห่งแรกของประเทศไทย
แห่งแรกของประเทศไทย
ใช่
โอ้โหแล้วอยู่ในโครงการพระราชดำริด้วย
ใช่
อ๋อ
ก็เป็นเป็นเป็นวิวเนี่ยอ่าบางทีผู้ชมทางบ้านมาเนี่ย อ่าเขาจะมองว่าเอ้ยประเทศเขมรหรือเปล่า
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ใช่เขมรนะ
อ่า
เป็นประเทศไทยเรา
เป็นประเทศไทย
เพราะประเทศเขมรมองไปก็จะเหมือนทุ่งกุลาร้องไห้
เออ
ในประเทศไทยเราก็ยังเขียวขจีอยู่
เอา
อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านสมัยเริ่มบุกเบิกวัดมานี่ก็ก็จะได้อาศัยหมู่บ้านข้างหน้าที่เรามองเห็นนี่แหละ ล้อมแหลมล้อมแหลมเนี่ยใช้ในการบิณฑบาตเลี้ยงชีพของเหล่าภิกษุสามเณรในวัดสมัย
ครับ อ๋อครับผม
สมัยเริ่มบุกเบิกวัดเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน
อืมครับผม
ก็สมัยแต่ก่อนก็จะเป็นทุ่งโล่งเนาะ
ครับ
คล้ายๆเกือบเกือบเสื่อมโทรม
ทุ่งโล่ง
ใช่
จากทุ่งโล่งมาเป็นป่าใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อ๋อ
เราเราก็จะเห็นบริบทว่าผ่านมาสามสิบกว่าปีในการที่ดูแลรักษาป่ารักษาทรัพยากรของ ธรรมชาติให้อยู่คู่กับชาติบ้านเมืองเรา
ครับ
ก็เห็นอยู่เขียวขจี
โอ้
ต้นไม้ก็สูงใหญ่ใหญ่โต ก็สัตว์ป่าก็ชุกชุมเหมือนเดิมเหมือนในอดีตเมื่อ
ครับ
เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผ่านมา
ครับ
นี่เห็นไหมผลผลเขาเรียกว่าใช้พระธรรม
อ๋อ
ใช้พระธรรมในการคุ้มครอง
โอ้
คุ้มครองโลก
ดูแลป่าพื้นป่า
อ่าคุ้มครองโลกเลยโลกโลกเราเนี่ย
อ๋อครับครับ
ทั้งโลกเลย
ครับ
อ่าแต่พุทธองค์ท่านใช้พระธรรมคุ้มครองทั้งสามแดนโลกธาตุ
โอ้สามแดนโลกธาตุด้วย
อ่าแต่ยุคปัจจุบันนี่ เอาแค่โลกใบนี้พอพระธรรมคุ้มครอง
อ๋อครับ
ก็ทำให้เห็นไหมป่ามีความสงบสุข ชาวบ้านเขาก็สงบสุข
โอ้
อยู่ดีกินดีไม่มี อะไรเพราะเขาก็มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งทำสวนยางมั่งสวนผลไม้มั่ง
ครับ
บางคนก็ทำไร่มันก็แบบพอเพียง
ครับผม
ไม่ต้องไปดิ้นรน
ครับ
เนี่ยเนี่ยเราก็มองเห็นบริบทเห็นไหม
สวยมากครับอาจารย์
อ่าถ้าถ้ากลางค่ำกลางคืนก็จะมองเห็นตัวอำเภอ ตัวอำเภอ
อ๋อ ไฟสว่าง
ตัวอำเภอบัวเชษ
ครับ
อ่าก็สว่างเป็นแนวสวย เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่
ครับผม
ทำให้ ดื่มด่ำได้
ดื่มด่ำ
ดื่มด่ำรสชาติของธรรมชาติและดื่มด่ำความเป็นประเทศไทย
โอ้โห
เนี่ยจุดมันสุดยอดอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
เออดื่มด่ำความเป็นประเทศไทย
อ่า
เออมันไม่มันโอ้โหถ้าเปรียบเทียบก็ถ้าหน้าหนาวเนี่ยมองไปแถวนี้สวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานใต้
โอ้โหคือแบบเป็นหมอกใช่ไหมอาจารย์
โอ้โหหมอกเนี่ยทะเลหมอกเช้าเช้าเช้าเนี่ยโอ้เป็นทะเลหมอกอย่างเงี้ยสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานใต้
บรรยากาศ โอ้ ท่านผู้ชมครับฟังแล้วอย่าลืมนะครับมีโอกาสเข้ามาปฏิบัติธรรมหาโอกาสนะ
ได้
เอาเวลาที่ที่ตัวเองว่างว่าไม่มีเวลานะครับมาเถอะครับเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันไหนก็ได้วัดเรายินดีต้อนรับใช่ไหมครับ
ยินดีต้อนรับนะ ยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โหครับนะเชิญเลยนะครับ
ถ้ามาปฏิบัติธรรม
เนี่ย <laughs> ใช่ใช่
เพราะว่าสถานที่นี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ใช่
เพราะว่าแต่มาต้องพกศรัทธามาด้วยนะ
อ๋อศรัทธา
ศรัทธาแห่งความดี
อ๋อ
อ่าต้องพกศรัทธาแห่งความดีมาด้วย
ครับ
มันถึงจะสนุก
อ๋อครับ
อ่าเข้มข้นมากไม่ต้องห่วง
บริเวณตรงนี้ที่ใกล้จุดชมวิวนะก็คือเป็นสถานที่นะ
พักผ่อนได้
พักผ่อนแล้วก็บางทีผมเห็น
ทำทำกิจกรรมอะไรได้หมด
เนี่ยวันนั้นที่ผมมาบรรยายก็มาบรรยายที่นี่แหละมาปฏิบัติธรรมที่นี่ใช่ไหมฮะนอนที่นี่ด้วยใช่ไหมอาจารย์
อ่า ใช่ ได้
โอ้สุดยอดมากเลยท่านผู้ชมครับก็
ก็ใช้เป็นลานอเนกประสงค์
ครับครับอาจารย์ครับนมัสการอีกครั้งหนึ่งครับว่าจุดนี้มันคืออะไรครับอาจารย์ครับ
จุดนี้คืออุโบสถ
ครับ
อ่าอุโบสถใช้เป็นสถานที่ สังฆกรรมของภิกษุในวัด
อ๋อครับ
แล้วก็นอกเหนือจากสังฆกรรมของภิกษุในวัดก็ไว้ใช้กิจกรรมสำหรับ ประชาชนทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเยาวชนยุวชนหรือ ผู้เฒ่าผู้แก่เรามาประพฤติปฏิบัติธรรมหรือมาอบรมทำกิจกรรมเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ครับผม
ก็ใช้สถานที่ตรงนี้
ครับ
ก็คือเบ็ดเสร็จก็คืออเนกประสงค์ไปเลย
โอ้ครับผม
เดี๋ยวจะเชิญท่านผู้พันขึ้นไปชมความสวยของอุโบสถ
ครับท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ
ว่าอุโบสถนี่ เป็นยังไง
อ่า อาจารย์ครับวันนี้เอ๊ะแปลกวันนี้มาเจอ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นเยาวชน
เยาวชนใช่ไหมอาจารย์
เยาวชนของชาติที่เป็นนักเรียน
โอ้
อ่าก็มาทำกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรม
สาธุครับผม อ๋อครับผมครับผม
อ่าแล้วเนี้ย
ครับ
เราก็จะเห็นเราภิกษุ อ่าที่จะมารอลงอุโบสถ สังฆกรรมอุโบสถ
อ๋อ
อ่าก็ทำพิธีอ่าเขาเรียกว่าปลงอาบัติกันก่อนอย่างเงี้ย
ครับผมอาจารย์ผมผมพาอาจารย์ไปนิดหนึ่งหาเยาวชนนิดหนึ่งครับสำคัญเลยเพราะเยาวชนทุกวันนี้สำคัญเลยถ้าเยาวชนของไทยเราเนี่ยได้มีโอกาสได้มาปฏิบัติธรรมอย่างเนี้ย
ได้นะ
เหมือนเนี่ยดูลูกสวัสดีลูกสวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีครับ มาจากโรงเรียนไหนลูก เอาเบาๆนี่โรงเรียนอะไรนะ โอ้โหวันนี้มากี่คนลูก โอ้หกสิบเจ็ดคนนะวันนี้คุณครูไหนนำมามั่งใช่ไหมลูกคุณครูครับคุณครูสวัสดีครับคุณครูที่นี่นะครับคุณครูขอนิดหนึ่งนะครับ คุณครูครับเป็นไงบ้างวันนี้ที่ได้มีโอกาสพาลูกหลาน
ไอ้ที่ในวัดเขาสิงห์
มาปฏิบัติธรรม
โรงเรียนไอ้ธรรมโตเขาบอกว่า
วัดเขาศาลา
เขาบอกว่า
รู้สึกยังไงครับ
ก็ก็เป็นครั้งแรกที่นักเรียนได้มาไกลขนาดนี้เนาะนักเรียนก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ได้มา
ใครจะไปเพราะว่าเป็นเรื่องอะไร วิท่านตีหรือว่าจะท่าน มานพอะไรที่เป็นคน
เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะอาจารย์ก็ได้สอนเกี่ยวกับธรรมะค่ะ
ไอ้สอนศีลธรรมสอนธรรมสามวิชาครู
ธรรมะ
ใช่
เพราะท่านมานพไม่ขอว่า
ที่นี่ท่านเน้น
จะเรียก
รายชื่อให้
จิตลูก
ใช่
ท่านเน้นจิตอย่างเดียว
ทำอะไรก็ไม่รู้นะ คนทำศึกษาเราก็เลยบอกเฮ้ย
ไม่ให้เอาจิตออกนอกถ้าจิตออกนอกเมื่อไหร่มันทุกข์ถ้าจิตเข้าในทุกข์ไหมลูก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
ผมเข้าไปถูก
เราก็เลยบอกให้ก็ทำหนังสือมา
เอาสาธุหน่อยสาธุ
นิมนต์
เรื่องอะไรอาจารย์
ก็เรียกเรียกประชุมสงฆ์
โอ้นี่คือโอ้วันนี้มันมันมันพระใช่ไหมครับ
เพื่อเพื่อ เพื่อเพื่อลงสังฆกรรมอุโบสถ
โอ้
ทีนี้อย่างที่เราเห็นเนี่ย เราภิกษุก็ได้เตรียมตัว นุ่งห่มผ้าเรียบร้อยผ้าสังกติ นุ่งห่มผ้าเป็นปริมณฑลผ้าสังกติเรียบร้อยก็
โอ้
ขึ้นไปทำสังฆกรรมอุโบสถ
โอ้ถึงว่า
ฟังฟังพระปฏิโมกข์
โอ้
หรือถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านของเราก็ว่า ภิกษุก็มาทวน พระวินัย
โอ้ทวน
มาทวนว่าแต่ละข้อมีความจำกันมากน้อยขนาดไหนทำผิดแบบไหนเงี้ยก็จะได้มาถกกันอยู่ในท่ามกลางที่ประชุม
ครับอาจารย์ครับผม ครับ โอ้โห
อ่านี่คือความหมายคำว่า สังฆกรรมอุโบสถ
ครับทุกวันพระ
ทุกกึ่งเดือน
กึ่งเดือนอ๋อ
อ่าคือเดือนหนึ่งจะมีสองครั้ง
เอาสองครั้งครับเนี่ย
ใช่
โอ้เดี๋ยวนั้นทุกท่านครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมที่ทางบ้านครับช่วงดูนะไลฟ์สดอยู่เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นไปนะบนอุโบสถนะครับนะข้างบนเลยนะครับ
ได้ได้คือคือขึ้นไปดูแป๊บเดียวได้เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาของ
ครับผมครับผม
เราภิกษุท่านจะขึ้นไปสังฆกรรมทีนี้
ครับผม ครับครับ
ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องอนุญาตให้ ภิกษุ ทำทุกกึ่งเดือน
อ๋อ
คือการประชุมสงฆ์สังฆกรรม
ครับ
เนี่ยบางอย่างเนี่ยเราจะไป ยุ่งเกี่ยวไม่ได้
ครับอาจารย์
นี่นี่คือหัวใจหลักของสำคัญของคำว่าสงฆ์
ครับ ผมว่าสงฆ์เลย
ใช่
อ่า
ของคำว่าสงฆ์เลยนะ เออไม่ใช่ว่าพระสงฆ์นะของคำว่าสงฆ์เลย
อ๋อ อ่าผมนะครับผมขึ้นมาแล้วจริงๆนะถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่รู้ว่านะครับอ่าวัดของเรานี้นะเต็มไปด้วยป่าไม้ธรรมชาติ
ใช่ใช่ใช่
นะอุทยานป่าพุทธอุทยาน
ใช่ ก็
นะครับ
ก็อย่างเงี้ย
โอ้นี่
เนี่ย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาดูได้แป๊บหนึ่ง
ขึ้นมาดูได้ครับ ใกล้เวลาพอดี อ๋อมีพระคุณเจ้านมัสการครับอาจารย์โอ้นมัสการครับ
นี่ก็จะ อ่าเตรียมพร้อมปูลาดอาสนะ อ่าเขาเรียกว่าทำกิจให้พร้อมก่อนที่ จะทำสังฆกรรมอุโบสถ เนี่ย ก็จะมีมานั่งรอ อ่าก็ส่วนหนึ่งก็ ยังแสดงอาบัติหรือ พูดภาษาพระก็เรียกว่าปลงอาบัติก่อน
ครับผม
อืมอย่างเงี้ย อ่ะไป
ครับผม
เดี๋ยวจะรบกวนเวลาท่านลงอุโบสถ
ครับพระอาจารย์ครับสถานนี้คืออะไรครับอาจารย์
โอ้อันนี้เป็นภาพหินแกะสลักแต่ว่าทำทำขึ้นใหม่นะ
ครับ
เพื่อให้มันเป็นศิลปะว่า ดินแดนแถบนี้เขาจะมีศิลปะในการสลักหิน
อ๋อ
พระเดชพระคุณท่านก็เล็งเห็นว่าเออถ้าสลักไว้ อนาคตข้างหน้า
อ่ะครับ
เขาก็จะได้เห็น ศิลปะ
โอ
ว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมีการพัฒนาในการสลักหินแบบไหนอย่างเงี้ย้
้ โอ สมัยกับเหมือนกับปราสาทใช่ไหมอาจารย์นะปราสาทเขาพนมรุ้งอะไรต่างๆนะ
ใช่แต่ว่าอันนี้มันมันลายเส้นลายอะไรมันก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อครับผมครับผม
ตัวนี้มันก็จะออกมาเป็นลายเส้นแบบร่วมสมัย
ครับ
อย่างเงี้ยก็จะว่าเป็นการว่าช่างแกะสลักแต่ละยุคแต่ละสมัยมีการพัฒนาขึ้นมายังไงยังไงอย่างเงี้ย
ครับผมครับอาจารย์มาดู หลังจากที่ภาพแกะสลักเนี่ยเป็นหินเนี่ย ผมเคยได้ดูนะคลิปวิดีทัศน์วิดีโอต่างๆเนี่ยหินนี้มันคือหินอะไรครับอาจารย์ดูดูแล้ว
ก็ก็คือหินตั้งธรรมชาติ
อ๋อครับ
ก็ไม่ได้ถ้าจะว่าไปมันก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ขึ้นมา
อ๋อ
สมัยแต่ก่อนนี่เราจะเดินเข้ามาใกล้นี้ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าจะเป็นซอกหิน
อ๋อ
กัน นะเนี่ยหินก็จะตั้ง ขึ้นแล้วก็มองอย่างเงี้ยสมัยแต่ก่อน
อ๋อครับ
พระเดช
โอ
สมัย้แต่ก่อนก็จะเป็นป่าหญ้าคา สมัยอาตมาเป็นเป็นเด็กเนี่ยนะ
โอ้ท่านผู้ชมครับโอ้มาดูนี่ครับท่านผู้ชม
แต่ก่อนแต่ก่อนมันก็จะเป็นแค่ต้นไม้ใหญ่ๆไม่กี่ต้นนะ
ไม่เคยเห็นเลยครับเนี่ยโอ้โห
สมัยอาตมาเป็นเด็กติดตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมาบุกเบิก
ครับ
พื้นที่แห่งนี้
ครับ
จนได้บวชเรียน จากสามเณร ก็ บริเวณตรงนี้มันจะเป็นทุ่งหญ้าคา
ทุ่งหญ้าคา
ทุ่งหญ้าคาเป็นป่าหญ้าคา
ไม่ไม่มีต้นไม้
มีหลอมแหลม
เหรอ
อ่ามีหลอมแหลมก็มองไปบางทีมองไปเห็นหมูป่าวิ่งบุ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 ง อีเก้งกระโจนจ้องจ้องจ้องเห็นเป็นตัวเลยเนี่ยทุกวันเนี่ยเขาก็ อยู่ในพุ่มไม้แมกไม้เรามองไม่เห็นตัว
ทุกท่านครับท่านผู้ชมครับที่ผู้ที่อยู่ทางบ้านผมเชื่อเลยแล้วว่าการที่พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเยื้อนเนี่ยท่านได้เมตตาสร้างกำแพงรั้ว ยี่สิบห้ากิโลใช่ไหมอาจารย์
กว่ายี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
เกือบยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับเนี่ยเพราะอานิสงส์ของการที่เราได้สร้างรั้วนะล้อมรอบยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรเนี่ยจนทำให้ป่านั้น นะพี่พื้นพื้นป่ามาแล้วก็เป็นป่าอุดมธรรมชาติสมบูรณ์ อย่างจริงๆครับอาจารย์ ครับอาจารย์นมัสการครับนี่จุดนี้คือสถานที่สำคัญครับคือสถานที่อะไรครับอาจารย์ครับ
คือเป็นพระนาคปก
นะครับ
ก็มีดำริสร้างโดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเยื้อน
ครับ
โดยการสนับสนุนของพลอากาศเอกวรนาถอภิจารีอดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด
อ๋อครับ
ก็ได้ นำงบพัฒนามาช่วยสร้าง
ครับผม
แล้วก็ได้รับประทานชื่อจาก องค์สมเด็จพระญาณสังวร
ครับ
ได้ชื่อว่าพระพุทธบารมีสยามบุรีพิทักษ์
โอ้ ครับนมัสการพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าวันตรงนี้คือสถานที่อะไรครับสำคัญอย่างไรครับอาจารย์
เจริญพรเจริญพร เป็นรอยพระพุทธบาทจำลอง
ครับ
ความเป็นมาก็คือ สสมัยแต่ก่อนน่ะ ตรงแถวนี้บริเวณตรงนี้ มันจะเป็นก้อนหินขึ้น อยู่สูงเหมือนที่เราไปเห็นที่ หน้าผามา
ครับ
ว่า แต่ว่ามันมีเขาเรียกว่าเครือไม้มีอะไรคลุมอยู่
อ๋อครับ
แต่ว่าชาวบ้านบริเวณนี้เขาเรียกว่า หินลอยเท้าตาพรม
อ๋อ
หินลอยเท้าตาพรมแต่ไม่เคยมีใครขึ้นมาเห็นข้างบน
ว่า
ว่ามันเป็นแบบไหน
สิ่งที่คุมอยู่นั่นก็คือ
คุมก้อนหิน
พระพุทธบาทใช่ไหม
ก็ก็ก็เป็นรอยพุทธบาทนี่แหละ
พระพุทธบาทจำลองสมัยพระเจ้าชัยวันที่เจ็ด
ใช่เขาก็คำคำนวณว่าประมาณนั้น
อ๋อ
อ่าพอดี หลวงพ่อ ท่าน มีนิมิตเห็นว่ามันมีสิ่งสำคัญอยู่บนก้อนหินว่างั้นก็เลยพากันค้นหาใช้เวลาค้นหาอยู่
อ๋อ
สองปี
สองปี
อ่าถึงมาเห็น พอมาเห็นท่านก็เลยบูรณะ
บูรณะอย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมครับ
บูรณะ
อ๋อ
ค้นหาเจอเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ครับ
เอ้ยสามสิบสี่สามสิบสี่
ครับผมโอ้สามสี่ที่ว่าใช้เวลาเกือบสองปีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับซึ่งขณะนี้
ใช่
หลายท่านที่เคยมีโอกาสมาวัดเขาศาลาแห่งนี้แต่ไม่มีโอกาสได้มากราบไหว้หรอกผมเชื่อเลยเพราะมันจะเป็นทางผ่านระหว่าง
ใช่ใช่
ต้นทางที่ทางขึ้นจาก พญานาคแล้วมาที่พระนาคปก
ใช่
ดังนั้นถ้าท่านมาก็อย่าลืมครับขับรถมาก็จะมีเลี้ยวขวานิดหนึ่ง
ใช่
นะครับตรงนี้จะเป็นพระพุทธบาทจำลองสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ดครับประมาณพันกว่าปี
อ่า ใช่ศตวรรษที่สิบเจ็ดสิบแปดหรือประมาณอ่าปีพศหนึ่งพันแปดร้อยถึงไอ้หนึ่งพันเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย
ครับผม
อายุ
ครับ ดังนั้นช่วงนี้ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผมผมคงจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วแหละที่ พวกเราได้มีโอกาสได้ นำทุกท่านได้มาชมสถานที่ พุทธ
อุทยาน
อุทยาน
วัดเขาศาลา
วัดเขาศาลา
อตุลฐานะจาโร
ฐานะจาโรนะซึ่งเป็นวัดที่อยู่บนเขา และก็สุดท้ายวันนี้ นะครับก็อยากจะ ขอนะครับแล้วครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับซึ่งขณะนี้พวกเรานะก็ มาอยู่บนวัดเขาศาลาอตุลฐานะจาโรซึ่งมีวันนี้ ทางท่านพระอาจารย์ตีนะครับ
เจริญพร
พระวังโสท่านได้เมตตาเป็นผู้แทนหลวงพ่อเย็นคันธิพโลได้นำพวกเราได้ ดูชมสถานที่ต่างๆที่สำคัญของวัดเขาศาลานะวันนี้ต้องก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยวันนี้ครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมนะสามารถแจ้งปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการติดตามรับชมและสามารถแจ้งความต้องการของความช่วยเหลือนะจากจิตอาสาเราได้ในช่องทางของความช่วยเหลือจากเพจโรงเรียนจิตอาสาพระทานไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนะครับคอมเมนต์หรือว่าร้องทุกข์นะใต้โพสต์ส่งข้อความผ่านแชทนะครับเรียกว่า ข้อความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด โทรสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หรือนะครับครับหรือสแกน คิว อาร์ Code แชทร้องทุกข์ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระทานได้นะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ในเพจโรงเรียนจิตอาสาพระทานด้วยนะครับในวันนี้เราจะส่งท้ายด้วยคำว่าประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเราครับครับก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระอาจารย์ตีด้วยที่ได้เมตตาเสียสละเวลามามาเป็นผู้แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยือนวันนี้ท่านติดภารกิจ นะครับ
เจริญพร
ครับกราบขอบคุณไปอย่างสูงครับผม
เจริญพร
ครับ